อีชา buff แต่ buff อะไรนะ แล้วอันนี้คืออะไรกันคะเนี่ย so sad มากเลยอ่ะเมื่อวาน แล้วคือแจ้งออกไปแล้วด้วยนะว่าแบบจะไลฟ์โอ้ย รู้สึกผิดอ่ะ ขอโทษนะคะ เต้น เต้นเพื่อปลอบใจ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ได้บอกเลยเลย เฮ้ยแรดป่วน อย่านะ ออกไป
Run.
เขากดวิ่งแล้วอะ ตามไม่ทัน ไม่เป็นไร เฮ้ย จบล่าง จบล่างนะคะ เออ ใช่ทุกคนเรามีความฝันอย่างหนึ่ง ความฝันของเราก็คือ เปิดไมค์คุยกับคนอื่น แบบเปิดไมค์คอเกมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอมอ่ะ อยากได้บัฟฟ้า เราจะไม่ยอม หุยแรงนะเว้ย ไม่ แรงมา ฮึบ ขีดแน่ อุ้ย เพื่อนมาเสริมค่ะ ยังไงคะ เอ้ย ยกสาม เออ ขีด นี่อะไรไวโอเราเก็บสามว่ะ โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย ไม่อยากตายอีกรอบนะใจเย็น ให้เราเคลียร์คีบอย่างสบายใจเหอะ แคกมา อุ้ย Holy shit ฆ่ามัน เออ ดีมากลูก คือเมื่อวานอะด้วยความที่เราเพิ่งสอบเสร็จใช่ปะ แล้วทีเนี้ยมันก็รู้สึกโล่งไง แต่เราก็แบบ อยู่ๆก็คิดขึ้นมาว่าได้ว่าแบบอยากจะไลฟ์ นั่นแหละ ก็เลยประกาศแบบ <laughs> อุ๊ย ใครนี่อีกเนี่ย อะไร อ้าว อ้าว เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็น อุ๊ย โอเคตาย เดี๋ยว อย่าใส่ร้ายผม จะเกิดสงครามครับตรงนี้ โอ้โห เสียตีไปกันสองคน ไม่เป็นไรหรอก โอ้ย โฟร์บอลไม่มี เพิ่งรู้ตัวว่าโฟร์บอลไม่มี โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรคะ ฆ่ามันลูก อุ้ยหยานมา เฮ้ยสนิทเก็บให้สุดยอดครับพี่ อ้าว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แต่กูกูไม่ได้แล้ว อะไรเราอยากจะช่วยเพื่อนอยู่ <laughs> ช่วยลาเพื่อน
Nope.
อันน่ะ ขอโทษนะคะพอดีว่ารู้ทัน สักพักเดี๋ยวก็โดนอ่ะ อ๋อ เฮ้ยอะ ฉันยังไม่ตาย ก็ว่าแรดคงแค้นแล้วแหละขนาดเนี้ยตัวละครนี้เหมาะกับคนที่เหงานะคะไม่มีเพื่อนอยู่ด้วย คุณจะได้โฟร์บอลไปอยู่เป็นเพื่อน มาสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยสวยสวยโอ้ยโอ้ยโดนดูด เฮ้ไวโอมา แต่เหมือนว่าจะเข้าต่อนะคะ ตอนนี้เสียแก๊กไปหนึ่งค่ะ การที่ไม่มีแก๊กสามารถทำให้เราเก็บฝั่งตรงข้ามได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า ไอ้นั่นไงมีคนมาด้วย เอ้า เขาเขาอันติใส่โพบอลหนูแล้ว สวย ตอนนี้ค่ะเราเป็น ซับตัวที่สองนะคะ คือคำพูดบางคำเราอาจจะพูดโดยที่ไม่คิดอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เป็นคนพูดที่แบบไม่คิดอยู่แล้วโอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย บ้าน่ะไม่ใช่นะ อย่าใส่ใจเขาเลยครับพี่ ตรงข้ามอย่าใส่ใจเขาเลย อุ๊ย ไม่โฟบอลเอ้าเฮ้ยเชี่ย เมื่อกี้เพิ่งวิ่งออกมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บงานให้ วิโอไม่ตายอ่ะไม่เป็นไรหรอก เออได้สองตัว เราช่วยให้เพื่อนรอดแล้วนะคะ มาดีแล้วเออ หูไบโอโคตรเลย ตีบ้านตีบ้านเฮ้ยแก๊กมาสวย ตอนนี้คือกำลังเก็บซื้อสกินตุจีนของพี่ลูอี้อยู่นะคะ ตัวอื่นไม่เอาอ่ะเล่นไม่เป็นโอเคขอจบคลิปแรกไว้เพียง ตอนนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเรารู้สึกว่าต้องไปวิจัยเรื่องการไลฟ์สดให้มัน มากกว่านี้ละ ความรู้น้อยเกินไป